คนเราที่มีความก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยเพราะว่า มุ่งผล มากกว่ามรรค ในศาสนาพุทธเนี่ยผู้เข้าถึงเนี่ยเขาต้องเข้าถึงมรรคก่อนแล้วจึงค่อยถึงผล นะอริยบุคคลก็ต้องเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลก่อน แล้วค่อยพัฒนาขึ้นไปสู่ผล แต่พอมุ่งผลแล้วเนี่ยมันก็จะเร่ง พอเร่งแล้วไม่ได้ดั่งใจมันก็จะพาล นะโทษคนนั้นโทษคนนี้อารมณ์ร้อนหงุดหงิด อะไรลักษณะแบบนั้นนั่นแหละ ไม่สงบ เหมือนคนเราเวลาถูห้องเนี่ยใช่ไหม ถูไปก็ใจไม่สงบหรอกถูไปก็มองไปเมื่อไหร่มันจะหมดสักที ถูไปก็มองไป พอใครเท้าเปื้อนเดินเข้าไปอีกนะถูไปก็มองไปเอามองตีนเขานะ ตีนเขาเลยโดนที่เขาที่ลูกตานะ <laughs> โมโหเขาอีก อย่างเงี้ยคือไปมุ่งผลมากกว่ามรรคแต่ถ้ามุ่งมรรคแล้วเนี่ยเออเราได้ทำดี นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่เกิดผลผล ไม่ใช่ความสำเร็จของงาน ผลต้องเป็นความสำเร็จทางจิตวิญญาณ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไปมุ่งความสำเร็จเรื่องของงานก็ยังเครียดอยู่เหมือนกันนะ พองานไม่สำเร็จก็ ห่วงกังวล พะวง ฟุ้งซ่านใช่ไหมแต่ถ้ามุ่งความสำเร็จของจิตวิญญาณแล้วเนี่ย ทำไปก็สงบไปทำไปก็สงบไปทำไปก็นิ่งไป นะทำไปก็คือมรรคไปมรรคไปก็ได้ผลไป มรรคไปก็ได้ผลไป นะ ก็เลยมรรคผล นี่คือการมรรคผลที่แท้จริงมรรคผลก็คือชอบผลคนชอบผลต้องชอบมรรค คนจะบริหารได้ดีต้องเป็นนักบริการก่อน นะไม่ใช่ว่าอะไรมาเพื่อจะบริหารเลยแต่ไม่เป็นคนที่มีน้ำใจบริการผู้อื่น คนจะเป็นผู้พูดที่ดีก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนไม่ใช่ชอบแต่ที่จะพูดจะสอนเขา แต่ไม่เป็นผู้รับฟังที่ดี ที่พยายามที่จะเข้าใจผู้อื่นก่อน ประมาณนั้นแหละ งั้นโดยพื้นฐานสิ่งเหล่านี้ในพุทธศาสนานี่ก็ได้ สอนไว้อยู่แล้ว นะที่จริงพ่อท่านก็นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการค้าแบบบุญนิยมการศึกษาแบบบุญนิยม นะแม้แต่การเมืองแบบบุญนิยม ถ้าพูดไปแล้วนะ อาตมาก็มาได้ความรู้แต่ก่อนนี้มาก็ไม่ได้สนใจหรอกต่างกับท่านโพธิสิทธิ์นะ ท่านโพธิสิทธิ์นี่คอการเมือง <laughs> ใช่ไหม แต่อาตมาก็คอไก่ชอบกินคอไก่ นะ กับไอ้อะไรนะ คอไก่คอเป็ด ใส่ใส่ฮือเพียรู้จักฮือเพียไหม ฮือเพียก็กระเพาะปลาไง <laughs> คนจีนเขาเรียกอย่างนั้นนะนะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอก นะ ไม่ได้สนใจสนใจที่จะ พัฒนาตัวเองทางจิตวิญญาณ แต่ถ้าเมื่อเราจิตใจเราดีถ้าเราเข้าถึงแล้วเนี่ยเราสามารถทำควบคู่กันไปได้ตามความเหมาะควรแต่มันต้องมีครูบาอาจารย์ที่ดีมานำด้วยเหมือนกัน ตรงจุดนั้นนะนะ ก็เนี่ยมาได้เข้าใจ เมื่อคืนนี้ถ้าเราได้ดูเรื่อง การชุมนุมแล้วก็ รัฐบาลก็ นะใช้น้ำฉีดใช่ไหมเอ่อเคาะเคาะโล่ก่อน นะพวกเราที่เคยไปชุมนุมเนี่ยจำได้ป่ะตำรวจเคาะโล่ปุ่มปุ่มปุ่มแล้วเดินเข้ามานะ ใช่ไหม ที่จริง ตอนที่พวกอาตมาถูกจับตำรวจก็เดินมาจากปากทางนะ ตอนปีสามสองอ่ะ เดินมาเสียงรองเท้าท็อปบูทเนี่ยนะกระแทกพื้นปรึบปรึบปรึบ ญาติธรรมก็นั่งกันเต็มเลยนะที่ศาลาฟังธรรมอ่ะ ใช่ไหมพอท่านก็เรียกสมณะสิกมาทั้งหลายเนี่ย มานั่งที่ศาลาให้หมด นะ เขาจะได้จับง่ายๆ นี่คือการการเมืองบุญนิยม <laughs> นะ ถ้าพูดถึงเรื่อง คือตำรวจมาเขายังงงเลยโอ้ทำไมมันง่ายอย่างนี้นะ เขาเตรียมพร้อมไม่มากเลยนะ แต่เขามาถึงเราก็ต้อนรับนะเลี้ยงน้ำเขาอีกต่างหาก พูดไปแล้วอ่ะ แล้วพวกอาตมาก็นั่งอยู่ ข้างล่าง นะเขาจะเรียกขึ้นไปคุยข้างบนเหมือนกันเพราะถ้ามีอะไรก็คุยข้างล่างนี่แหละ นะให้ฟังกันรู้ทั่วทั่วญาติธรรมเราก็นั่งกันสงบนะ ไม่มีก้าวร้าวไม่มีพูดจาหยาบคาย นะอาจจะมีบ้างตรงน้ำตา นะสงสารสมณะสิกขามาถูกจับ แต่จริงแล้ว มันเป็นการสร้างบารมี นะวันนี้เขาไม่เข้าใจวันหน้าเขาก็เข้าใจ เคยได้ยินไหมคำพูดที่ว่ายาวให้เป็น เย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดหมด ถ้าพูดถึงอย่างเมื่อคืนนี้ที่ฉีดน้ำที่อะไรเนี่ยนะต่างกับที่ พวกเราไปชุมนุมเยอะเลย นะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า <laughs> โอ้โห แก๊สยิงแขนขาดขาขาด ก็รัฐบาลชุกที่อยู่ฝ่ายค้านทุกวันนี้แหละ นะมีคนที่อยู่ฝ่ายค้านบอกว่าโอ้โหอันนี้รุนแรง <laughs> แต่ตอนที่พวกเราโดนตรงนั้นนะมัน เหมาะสมแล้วหรืออย่างเงี้ย ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ในยุคที่พวกเราเนี่ยโอ้โห โดนรุนแรงเนี่ยทุกวันยุคนี้ถ้าเห็นเมื่อคืนนี้แล้ว ทางรัฐบาลเนี่ยสุภาพมากเลยนะ ทำเป็นขั้นตอนทีละระดับ นะ จุดนั้นบอกก่อนแล้วก็นับด้วยนะเอาอีกสามนาทีอีกกี่นาที จะอะไรทำนองอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้อาวุธแต่ก็มีคนในพรรคฝ่ายค้านไปบอกว่า รัฐบาลไปใช้อาวุธถ้าคนเชื่อสื่อโซเชียลก็จะหลงเข้าใจผิด ประมาณนั้นแหละ อาตมาก็มานึกเทียบเทียงกับพวกเราที่ออกไปตรงนั้นนะโอ้โห ถ้าถ้าแค่ฉีดน้ำอย่างนี้ไม่เป็นไรเท่าไหร่ไม่มีการตายเกิดขึ้นหรอกถ้าพูดไปแล้วนะ อาศัยแค่แค่ดันกันไปดันกันมาเท่านั้นเองแหละอาจจะมีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นเราจะเราจะเห็นได้นะว่าการเมืองบุญนิยมเนี่ยที่พ่อท่านพาทำก็คือว่า เมื่อรัฐบาลทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็ออกไปบอกรัฐบาลว่าอันนี้ไม่ถูก เป็นประเด็นเลย เนี่ยการกระทำอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้เป็นการขายชาติ เรื่องราวขายชาติเป็นอย่างไร นะแล้วก็พูดไปบอกให้คนประชาชนเขา รับรู้อาตมาว่าถ้าหากว่า ผู้ที่ชุมนุมอยู่นะเอาประเด็นนี้เป็นเรื่องหลัก โครงการไหนที่โกงอ่ะออกมาพูดกันเลย นะเป็นแฟลชม็อบก็ได้ออกมาแล้วก็พูดเรื่องว่ามันจะโกงแน่แน่นี่รัฐบาลจะได้ระมัดระวังนะ อะไรอย่างเงี้ยคือเอาที่พฤติกรรมที่ตรงประเด็นมากกว่า เพราะประเทศไทยต่อให้ใครบริหารก็ตามแต่แต่ถ้าไม่แก้โกงนะ ไม่แก้การเอารัดเอาเปรียบนี่ก็แก้ยาก แต่แน่นอน จะให้สมบูรณ์ว่าไม่มีเอารัดเอาเปรียบไม่มีโกงเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ นะ แต่ว่าเราสามารถช่วยได้ โดยการเป็นเป็นพลเมืองที่ดี อย่างเราออกไปก็ในฐานะของพลเมืองที่ดีที่ ไม่อยากให้ผู้นำเนี่ยขายชาติขายบ้านเมืองไปซึ่งหลายคนอีกยังไม่รู้ แล้วเราไปก็ไปอย่างสงบ นะจะมาสลายเราก็นั่งสมาธินั่งพนมมือ อย่างเงี้ยนะพร้อมให้ถูกสลาย ด้วยซ้ำไป เราออกไปชุมนุมนี่ไม่ได้ออกไปด้วยความเกลียด แต่ออกไปด้วยความรัก ไม่ได้ออกไปด้วยความโกรธ ออกไปด้วยความรัก คือทุกคนก็เหมือนญาติมิตรกันนั่นแหละ แต่ทำยังไงให้เขาโกงน้อยลง อย่างเนี้ย คุณจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปคุณก็อยู่ได้แต่คุณต้อง อย่าโกง เรื่องนี้เรื่องนี้ นะให้ประชาชนได้รับรู้เพิ่มเติม แต่ที่คุณต้องออกจาก วิถีของการบริหารเพราะอะไรเพราะมันเป็นความผิดของคุณเอง ประมาณนั้นนะนะเป็นความผิดของคุณเอง นะ กฎหมายเขามีอยู่แล้วแต่คุณไปละเมิดกฎหมายเอง เพียงแต่ประชาชนที่ออกไปในครั้งนั้นก็เป็นสิ่งที่ ไปเหมือนกับว่า ป้องกันไม่ให้เกิดการ บริหารที่โกงบ้านโกงเมืองขายชาติบ้านเมืองมากขึ้น เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นความเห็นน่ะนะ ใครเห็นถูกเห็นผิดเนี่ยก็อย่าโกรธกันแล้วกัน นะก็ต้องรับฟังด้วยจิตใจที่เป็นกลาง จะชอบฟังหรือไม่ชอบฟัง เราก็ต้องล้างตัวชอบหรือไม่ชอบนั่นแหละ นะถ้าเราจะล้างตัวชอบไม่ชอบได้เนี่ยเราก็ต้องฝึกที่จิตใจของเราซะก่อน มันเป็นมรรคเป็นผลไง มรรคก็คือศีลห้านั่นเอง ศีลที่ละเอียดขึ้นของศีลข้อที่หนึ่งนอกจากไม่ฆ่าสัตว์แล้วเนี่ย ก็คืออย่าโกรธนี่เป็นอธิศีล เพิ่มขึ้น ใช่ไหม ไม่ฆ่าสัตว์แล้ว แต่ยังอยากกินเนื้อสัตว์อยู่อ่ายังไม่ได้นะอันนี้เนี่ยหรือโกรธ รำคาญสิ่งนี้ก็เป็นลักษณะโทสะทั้งสิ้น ฉะนั้นต้องล้างตัวจิตที่โกรธที่รำคาญนี่ออกไปด้วย งั้นเวลาที่เรามานั่งอยู่ทุกครั้งทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจดูตัวเองก็คือจิตวิญญาณของเราที่ไม่ว้าวุ่นไม่สับสนที่สงบ นะนี่เบื้องต้นก่อนเลย คนที่มีฐานถึงแล้วเนี่ยก็จะเรียนรู้ว่าที่เราสงบได้เนี่ยสงบเพราะอะไร อย่างตอนนี้ที่เราสงบสงบจากอะไร มันจะชัดเจน แต่ถ้ายังไม่ชัดเจนในจุดนี้ยังทำใจให้สงบไม่ได้ยังไม่รู้ว่าเป็นความสงบยังไงหรือยังอินทรีย์พละไม่ถึง ก็ เอาศีลก่อนอย่างน้อยเราไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกไม่เพ้อเจ้อส่อเสียดหยาบคาย ไม่เสพอบายมุขทั้งหลาย เอาแค่ ห้าข้อนี้ก่อนเถอะถ้าเราทรงศีลได้ มันก็จะเกิด ทำให้จิตวิญญาณเราเข้มแข็งขึ้นเข้าถึงจิตวิญญาณได้ งั้นถ้าเรายังทำจิตให้สบายไม่ได้แล้วก็ทำกายวาจาให้สงบจากการผิดศีลห้าให้ได้ซะก่อน ความสงบในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย คือสงบจากการฆ่าสัตว์สงบจากการลักทรัพย์สงบจากการมีชู้ สงบจากการโกหก เพ้อเจ้อส่อเสียดหยาบคายแล้วก็สงบจาก การไม่สูบบุหรี่ สงบจากความอยากสูบบุหรี่อยากกินเหล้า อยากเล่นการพนัน อยากเสพอบายมุขทั้งหลาย สงบจากตัวนี้ได้ อย่างน้อยกายวาจาสงบใจอาจจะยังไม่สงบนั่นก็เป็นการทรงศีลในระดับหนึ่งแต่ต้องมีปัญญาที่มีความเข้าใจด้วย ถ้าเราชัดเจนอย่างนี้มันจะพัฒนาขึ้นไปทำให้เราสามารถ ทรงอารมณ์ของเราได้ จากทรงศีล ก็จะสามารถ ทรงสภาวะธรรม สภาวะจิต ในจิตวิญญาณเราได้มันจะเห็นชัดเจนขึ้น แต่ถ้าเรามีสติในการสังวรศีลได้ดีเพียงพอแล้วเนี่ย สติของเราก็จะไม่แข็งแรงพอหรือว่าแยบคายพอที่จะ รู้อารมณ์ของตัวเอง งั้นต้องฝึกเป็นขั้นตอนไป อย่างน้อยไม่มีอะไรก็มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมหรือจะไปที่ไหนก็ตามแต่เราก็ทรงศีลอยู่ให้รู้ตัวว่าเราทรงศีลอยู่ นะถ้าพิจารณาขึ้นอีกก็รู้ว่าเราทรงอารมณ์อารมณ์ที่ดีๆนะอารมณ์ที่เป็นฌานอารมณ์ที่เป็นนิพพาน เป็นไงโยมที่มานั่งฟังธรรมฟังธรรมมาหลายปีแล้วเนี่ย โยมเคยสัมผัสอารมณ์นิพพานบ้างไหม ถามตัวเองดูนะ ไม่ต้องยกมือก็ได้กลัวสอบตก ถามตัวเองว่าอารมณ์นิพพานเป็นอย่างนี้จริงไหมชัดเจนไหม ถ้าไม่ชัดเจนลองไปถามดูดูตัวเองว่าอารมณ์นิพพานเป็นยังไงเพราะว่าพ่อท่านก็สอนอยู่บ่อยว่าอารมณ์นิพพานเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ เออ ต้องไปศึกษาดู อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความเข้าใจเลื่อนระดับเลื่อนฐานะขึ้นมาตัวเองขึ้น วันนี้ก็ฟังธรรมเหมือนกับหมั่นเยี่ยมเยียนพระภิกษุไม่ละเลยการฟังธรรมศึกษาในอธิศีล วันนี้ก็เหมือนให้อธิศีลข้อหนึ่งคือไปทรงศีลทรงศีลไม่พอก็ลองดูทรงอารมณ์นิพพานดูซิว่าอารมณ์นิพพานการจะทรงอารมณ์นิพพานได้นั้นก็หมายความว่าต้องรู้ชัดก่อนว่าอารมณ์นิพพานเป็นอย่างไร นะเอาเริ่มจากเหล้าจากบุหรี่จากสิ่งที่เป็นอบายมุขหยาบๆได้ซะก่อน แล้วก็พัฒนาขึ้นมา แต่นิพพานจากเหล้าบุหรี่มั่นใจไหมว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์นิพพานจริงๆถ้าไม่ถามมันก็จะไม่ชัดเจนตัวเองนะ งั้นไปกำหนดนิมิต ในศึกษาตรงนี้ศาสนาพุทธต้องมีความชัดเจน มีความตื่นรู้ผู้รู้ผู้ตื่น นะและจะทำให้เราเกิดความเบิกบานในจิตวิญญาณแล้วได้ สาธุ